สวัสดีครับนะครับพบกันกับข้างทางเจ็ดแปดแปดเนาะอันนี้ก็เป็นของพี่ เสรีนะครับพี่เสรีหรือพี่ พี่สมชายนะครับพี่สมชายเนาะจากเชียงใหม่นะครับจากเชียงใหม่นะครับก็พอดีพี่เขา สนใจห้านิ้วนะครับนี่นี่ผมก็หาบวกมาเหมือนกันนะครับเนาะก็ขออนุญาตพี่เขานะครับก็ เอามาให้ชมกันก็ถือว่าเอามาทำคลิปให้ชมเผื่อมีคนอยากได้เนาะตอนนี้ราคาวัดหน้าวัดตอนนี้นี่ ราคาหน้าวัดท่านที่วัดเหลืออยู่นะ ก็ราคา ห้าพัน บาทนะครับห้านิ้วนะครับ ห้าพัน บาทไม่รวมส่งนะอันนี้ไม่รวมส่งนะครับไม่รวมส่งนะครับแต่ตอนเปิดจองตอนแรกนะตอนเปิดจองตอนแรกห้านิ้วนะห้านิ้วตอนเปิดจองตอนแรกนี่ ราคานี่ สามพันห้าร้อย มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้ราคาขึ้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเป็นรูปหล่อร้อยองค์ห้านิ้วนะครับของหลวงพ่อไฉนอันนี้ องค์เล็กที่พี่เสรีท่าน พี่เขาปิดไปแล้วนะครับอันนี้พี่เขาจ่ายตังค์ครบหมดแล้วนะครับก็จะแพ็คของรอส่งพอดีก็ขออนุญาตวางกับพื้นเนาะพอดีโต๊ะผมมันเล็กมันไม่พร้อมนะครับมันรกเนาะมันหลายอย่างเนาะ <laughs> แต่นี่ก็เคลียร์ออกนะครับก็เคลียร์ออก <laughs> ให้มันให้มันดูดีสักหน่อยเนาะครับให้มันดูดีสักหน่อยเนาะก็อันนี้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขอกล่องวางหน่อยนะครับเนาะ ขอกล่องวางอันนี้ก็ไปลุ้นเอานะครับอาจจะได้เลขอะไรผมก็ไม่รู้นะครับเนาะก็ลุ้นเองเลยเนี่ยนี่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปที่แล้วอันนี้ผมขออนุญาตแกะกล่องนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้เอาไอไอตัวไอกันกระแทกตัวบับเบิ้ลเนี่ยเนาะครับเขาเรียกว่าอะไรเนาะก็ เอายัดยัดข้างในด้วยนะครับเพราะว่าผมจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับเนาะผมจะเอากล่องกล่องนี้ใส่เข้าไปด้วยนะครับเนาะเพื่อเพื่อความปลอดภัยเนาะครับอันนี้ แยกมาที่วัดเลยนะครับอันนี้ผมยกมาจากที่วัดเพราะผมเอาต่อเข้ามานะครับผมจองไม่ทันนะครับตอน สามพันห้าร้อย เนาะ นี่ครับเนาะพอดีนี่ครับก็กล่องอันนี้มาจากวัดเลยนะครับ อันนี้ขออนุญาตบอกเลขนะครับเลขอะไรนี่ สามแปดหนึ่งนะครับเนาะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับสำหรับห้านิ้วนะครับเก้านิ้วนี่รู้สึกว่าเลขจะอยู่ด้านหน้านะครับเนาะเก้านิ้วอันนี้ก็จะเป็นจานนะครับเป็นรอยจานนะครับเนาะมียันสี่มุมนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะมะใช่ไหม อันนี้อะไรนะ นะมะพะทะนะครับเป็นธาตุเนาะ นะมะพะทะเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซูมแป๊บนึงนะครับ เป็นรูปหล่อห้านิ้วนะครับเนาะท่านไหนท่านไหนสนใจนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับนี่ครับนะ มะนี่ครับพระ ทะนี่ครับเนาะแล้วก็ด้านหน้านะครับโอ้เหมือนหลวงพ่อมากๆเลยนะครับเนาะโอ้จับแล้วขนลุกเลย <laughs> นะครับเนาะนี่ครับเนาะ ผมก็อยากได้นะครับแต่ตอนนี้ทุนผมยังไม่มีนะครับเดี๋ยวผมต้องหาทุนก่อนไม่รู้ตอนนี้บวกกันเท่าไหร่แล้วนะครับในกลุ่มนะครับผมเนาะไม่รู้ยอดที่วัดเหลือหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับห้านิ้วนะครับในวันงานมีอยู่นะครับณตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะก็ใครไปวัดก็ลองถามดูนะครับอันนี้เป็นยันนะครับยันของหลวงพ่อนะครับเนาะเป็นยันด้านหลัง เป็นเนื้อชนวนนะครับ เนื้อชนวนแล้วเขาทำผิวนะครับ ผิวออกจะเป็นออกสี น้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนะครับเนาะพอดีอันนี้แสงจากธรรมชาตินะครับ พอดีไฟผมไม่ได้เอามานะ เอามาติดด้วยเนาะ ก็เอามาทำคลิปให้ดูนะครับ คลิปสั้นๆนะครับเนาะนี่ครับถ้าใครสนใจนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะหามาให้ด้านล่างนี่ครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ยินยางนะครับเนาะเสือตัวที่หก ครับกับตัวที่ห้านะครับห้ากับหกนะครับมีจีวรอันนี้ก็เป็นมวลสารนะครับมวลสารอันนี้นี่ก็จะเป็นมวลสารเก่าหลวงปู่หงนะครับมวลสารเก่าของหลวงพ่อไฉนนะครับของหลวงปู่หงที่ เสกจนเป็นก้อนหินนะครับเป็นหินนะครับข้าวสารหินอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนะครับหลายๆอย่างนะครับเนาะน่าจะเป็นมวลสารหลวงปู่ศิลาด้วยหรือยังไงนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้นะครับเนาะมวลสารนะครับเอาเอาเฉพาะ ชนวนเนี่ยเนื้อชนวนเนี่ยนะครับเอาเฉพาะเนื้อชนวนเนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณ แปดร้อยเก้าร้อยอย่างแล้วนะครับเนาะแยกแยะกันไปนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น <coughs> เหรียญเกจิคุณาจารย์ต่างๆหรือจะเป็นเหรียญเสือของหลวงพ่อนะครับน่าจะเกือบครบทุกรุ่นนะครับที่ใส่ลงไปนะครับเนาะอันนี้ผมขออนุญาตไม่แกะนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะแพ็คนะครับเพราะผมจะเอาผมกลัวตรงนี้นะครับมันแตกมันนี่เนาะผมจะเอาอันนี้ห่ออีกทีนึงนะครับแล้วกลับใส่กล่องนะครับนี่ครับเนาะผมก็จะนี่ พอดีพี่ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับพอผมบอกผมแจ้งราคาไปนะครับผมบอกว่าผมได้มาเท่านี้นะครับก็แล้วแต่พี่ที่เหลือแล้วแต่พี่แล้วก็เพิ่มค่าส่งให้ผมด้วยเพราะองค์ใหญ่อย่างเงี้ยพี่เขาก็เพิ่มให้นะครับเพิ่มให้ทีละสี่ห้าร้อยหกเจ็ดร้อยนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณกราบขอบพระคุณด้วยนะครับผมเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจผมอันนี้พี่เขาก็รอนานนะครับก็น่าจะตั้งแต่เดือนสองสามเดือนมาแล้วนะครับผมเนาะ <laughs> สองสามเดือนมาแล้วนะครับกว่าพระจะออกเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับผมเนาะต้องกราบกอบครับกอบไอ้กราบขอบพระคุณนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับผมก็แจ้งพี่ไปตามตรงๆเลยว่าผมจองไม่ได้นะครับผมก็บอกพี่ไปพี่เขาไปว่าผมขอแบ่งเขามาราคาเท่านี้เท่านี้นะครับที่เหลือพี่พี่จะให้ผมเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่เขาก็โอนมาเกินอีกนะครับก็โอนมาให้ผมนะครับก็ค่าเสียเวลาค่าโน่นค่านี่ผมก็สามร้อยนะครับก็เพิ่มให้ผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับผมเนาะก็ ต้องกราบขอบคุณที่ไว้ใจนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาวางไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะใส่ซองไปให้ต่างหากนะครับเนาะแล้วผมก็จะห่อนะครับผมก็จะห่อแล้วก็ยัดใส่กล่อง นะครับยัดใส่กล่องอีกทีนึงนะครับพอยัดใส่กล่องเสร็จผมก็จะห่อนอกกล่องอีกนะครับเนาะพอดีนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องส่งไปรษณีย์นะครับอันนี้ส่งไปรษณีย์นะครับเนาะก็รอรับได้เลยนะครับจากเชียงใหม่นะครับเนาะนี่ครับเนาะจากเชียงใหม่เลย นี่ครับก็ส่งไปเชียงใหม่นะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับกราบขอบพระคุณพี่เสรีด้วยนะครับเนาะที่มาทำคลิปนี้ก็ให้ดูนะครับให้ดูรูปแบบนะครับให้ดูรูปแบบนะครับอาจจะเห็นไม่ชัดอะไรยังไงนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูชัดๆนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีตังก่อนเนาะ <laughs> มีตังก่อนตอนนี้ก็หน้าวัดก็ห้าพันยังไม่รวมส่งนะครับรวมถ้ารวมส่งก็บวกค่าส่งอีกสามสี่ร้อยมั้งนะครับแต่ ถ้าซื้อกับผมนี่ผมต้องดูก่อนว่าที่วัดเหลือไหมนะครับเนาะก็ราคาบอกตรงว่าราคาวัด ห้าพัน นะครับก็ที่เหลือพี่จะให้ผมอีกเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ค่าส่งต่างหากนะเนาะครับเพราะผมต้องวิ่งไปวัดด้วยเนาะ <laughs> เนาะถ้าวัดเหลือนะแต่ว่าถ้าวัดไม่เหลือนี่ผมไม่รู้ว่าเขาบวกกันตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับเก้านิ้วก็มีนะครับเก้านิ้วเก้านิ้วนี่ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับน่าจะหลักหมื่นนะครับน่าจะหลักหมื่นนะครับเก้านิ้วนะครับเก้านิ้วก็สร้างน้อยนะครับเก้านิ้วสร้างน้อยนะครับห้านิ้วนี่ ห้านิ้วนี่น่าจะ เดี๋ยวจำไม่ผิดเนาะจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยว ผมจำไม่ผิดน่าจะหลักหลักร้อยนะครับห้านิ้วก็หลักร้อยนะครับเก้านิ้วนี่แค่ร้อยแปดองค์หรือเท่าไหร่เนี่ยครับเก้านิ้วนะครับสร้างไม่เยอะนะครับเก้านิ้วนี่สร้างไม่เยอะนะครับเก้านิ้วรู้สึกน่าจะร้อยแปดองค์นะครับห้านิ้วนี่จะเป็นเลขสามหลักน่าจะ น่าจะไม่ไม่ไม่ถึงน่าจะไม่ถึง ตีไปสัก ผมไม่แน่ใจว่ากี่องค์นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวผมไปเอาข้อมูลมาอีกทีนึงนะครับพอดีผมก็ลืมไปนะครับผมเนาะ <laughs> ผมจำได้แต่อันนี้นะครับอันนี้อันไอ้รูปหล่อองค์เล็กนี่สร้างแค่ สามพัน องค์เท่านั้นนะครับเป็นเนื้อชนวนเหมือนกันเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับชนวนนี้ ชนวนเก่าจาก ไอ้อะไรนะพระ อธิบดีนะครับพระประธานใหญ่ในโบสถ์ด้วยนะครับผมเนาะเป็นชนวนที่ดีด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาให้ชมรายละเอียดอีกทีนึงนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านกราบขอบพระคุณครับ